เบียร์ยันบ้านพ่อสร้างแข็งแรงไม่มีปัญหาโครงสร้าง จากเหตุการณ์สุดสะเตือนใจที่เด็กชายวัยสิบขวบต้องเผชิญเมื่อเห็นแม่ถูกแฟนที่เป็นตำรวจยิงเสียชีวิตต่อหน้าล่าสุด กันจอมพลังได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือโดยการสานฝันให้เด็กชายได้พบกับไอดอลที่ชื่นชอบเพื่อเป็นการบรรเทาความทุกข์และสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆ รายงานข่าวระบุว่า กันจอมพลังได้ทราบถึงเรื่องราวอันน่าสงสารของเด็กชายรายนี้และได้ตัดสินใจที่จะเติมเต็มความสุขให้กับเด็กชายเพื่อเป็นการเยียวยาจิตใจที่บอบช้ำจากเหตุการณ์ร้ายและสร้างกำลังใจให้กับเด็กชายในการก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ โดยกันจอมพลังได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อให้เด็กชายได้พบกับไอดอลที่เด็กชายชื่นชอบซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงการได้พบกับไอดอลในดวงใจครั้งนี้สร้างความปลาบปลื้มและดีใจให้กับเด็กชายเป็นอย่างมากและเป็นการสร้างความทรงจำที่ดีท่ามกลางความเศร้า เหตุการณ์ที่เด็กชายได้พบกับไอดอลเป็นการเติมเต็มความสุขและความหวังให้กับชีวิตที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่และเป็นการแสดงให้เห็นถึงน้ำใจและความช่วยเหลือจากสังคมที่ต้องการมอบกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อันเลวร้ายและต้องการสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กชาย การกระทำของกันจอมพลังในครั้งนี้ได้รับการชื่นชมอย่างกว้างขวางจากหลายฝ่ายที่มองว่าเป็นการแสดงออกถึงความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจต่อเด็กชายผู้สูญเสียซึ่งเป็นการช่วยเหลือในรูปแบบที่แตกต่างและสร้างสรรค์โดยเป็นการให้กำลังใจและสร้างความหวังให้กับเด็กชายในการดำเนินชีวิตต่อไป